พิธีกรแต่ถ้ามีพระสงฆ์อยู่เนี่ย โดยหลักของชาวพุทธเนี่ยเราต้องให้เกียรติพระสงฆ์ ว่าน่าจะทักพระคุณเจ้าที่เคารพก่อนแล้วถึงมาพิธีกร แต่มีการสัมมนาครั้งหนึ่ง ของภาคเหนือเลยที่เชียงใหม่เนี่ย มีมติว่าให้ทักพิธีกรก่อน เพราะว่าเกณฑ์เนี่ยจะต้องทักผู้ที่เชิญเราขึ้นมา ถ้าเขาไม่เชิญเราไม่มีสิทธิ์ขึ้นมาเพราะฉะนั้นจะต้องทักก่อน ซึ่งอันเนี้ยมันเป็น สำหรับคนที่ไม่รู้กติกาไม่รู้กฎเนี่ยจะตำหนิเราบอกว่าเฮ้ยเราทำไมไม่ให้เกียรติพระสงฆ์ เช่นเดียวเรากับการทักเราบอกไม่ให้ทักคำว่าสวัสดีหรือว่านมัสการพระคุณเจ้าอะไรเนี่ยเคยมีผู้มาตำหนิสโมสรเราแล้วนะ บอกว่าสโมสรเราไม่มีสัมมาคารวะ ทำไมไม่ใช้คำว่านมัสการพระคุณเจ้า ซึ่งเราก็รับฟังนะรับฟัง แต่ว่าถ้าข้างนอกนี่เราอาจจะต้องเปลี่ยนนิดหน่อยเปลี่ยนนิดหน่อยอาจจะต้องใช้คำว่าเรียนใช้คำว่ากราบเรียนใช้คำว่าอย่างนั้นอย่างนี้ก็แล้วแต่สถานะโดยเฉพาะท่านทำงานท้องถิ่นนะ สโมสรบอกว่าอย่าไม่ไม่มีคำว่าเรียนไม่มีคำว่ากราบเรียนแต่ไป พูดในท้องถิ่นอาจจำเป็นต้องมีอันนี้ก็ขอเรียนให้ทราบไว้ ก็สรุปว่าคุณปฐมพงศ์ ได้ให้ข้อมูลเรา มากมากพอแล้ว มากพอแล้ว ข้อแนะนำเพิ่มเติมท่านผู้วิจารณ์เฉพาะตัวก็ได้ พูดไปแล้วผู้ วิจารณ์เฉพาะตัว ตะกี้ท่านผู้วิจารณ์เฉพาะตัวบอกว่าการปรากฏกายก็น่ารัก เพราะฉะนั้นคราวหน้าอยากจะเชิญมาบรรยายเรื่องการปรากฏกายที่ไม่น่ารัก จะได้เป็นความรู้ บทที่สาม สำหรับท่านที่เตรียมจะขึ้นต่อไปนะ กรรมการจะดูตั้งแต่ชื่อเรื่อง ว่าชื่อเรื่อง คำนำกับเนื้อเรื่อง ไปด้วยกันไหม และจริงๆนะ ผมเคยฟังมาแล้วหลายหลายคนทีเดียว ตั้งชื่อเรื่องสมมุตินะสมมุติว่าตั้งชื่อเรื่องแมงสาบอย่างนี้นะ แล้วขึ้นต้นคำนำว่า อันอ้อยตาลหวานลิ้นแล้วสิ้นซากแต่ลมปากหวานหูไม่รู้หาย ไม่รู้ไอ้ลมปากกับไอ้แมงสาบมันเกี่ยวข้องกันอย่างไรใช่ไหมเพราะฉะนั้นต้องไปด้วยกัน แต่วันนี้คุณ รัชยา ตั้งชื่อเรื่องว่าเคล็ดลับสุขภาพดี กับ คำนำกับเนื้อหาไปด้วยกัน ท่านผู้ เนื้อเนื้อเรื่องแบ่งเป็นขั้นตอนชัดเจนนะอทั้งหลายชัดเจนเลย แล้วข้อดีก็คือ มีตัวอย่าง เช่นอาหารนี่ที่สำคัญต้องอาหารเช้าต้องหนักๆไว้ อาหารเย็นไม่ต้องมาก แล้วก็ รายละเอียดของอาหารอีกเล็กน้อย อารมณ์ก็พูดถึงอารมณ์ขันและ อารมณ์ที่สงบจากการนั่งสมาธิ อากาศก็มีตัวอย่าง อาศัยก็มีตัวอย่าง การออกกำลังกายก็มีตัวอย่าง เพราะฉะนั้นบทที่สามนี่ทางสโมสรลานนาไทยเชียงใหม่เนี่ย กรรมการบางท่านเนี่ย เอาตัวอย่างเป็นเรื่องสำคัญเลย ถ้าพูดไปเยอะแยะแต่ไม่มีตัวอย่างเลยเนี่ยบางทีไม่ให้ผ่าน แต่วันนี้คุณรัชยามีตัวอย่างชัดเจน ข้อดีอื่นๆก็ยืนตรง ใบหน้ายิ้มแย้ม แต่อาจจะ สบสายตาน้อยไปนิด เพราะว่า บทที่สี่นี้เราจะต้องเริ่มแล้วนะ ต้องเริ่ม ใช้ภาษากาย เพราะฉะนั้นบทที่สามเนี่ยอาจจะเริ่มฝึกสักนิดหนึ่ง แต่ว่าใบหน้ายิ้มแย้ม ยืนได้ตรง ซึ่งเป็นภาษากายเหมือนกัน ท่านผู้วิจารณ์เฉพาะตัวได้บอกไปแล้วว่าสรุปไม่มี แต่มีการปิดฉาก ใช่ไหมครับ ปิดฉากด้วย พุทธภาษิตที่ว่าอโรคยาปรมาลาภา ก็ถือว่า ได้ครบ ขั้นตอน ผมไม่ได้พูดเรื่องการแต่งกาย เพราะว่าจะมาพูดรวมกันทั้งสองท่าน ท่านแรกออกตัวเลยว่า ต้องขออภัยเลยว่าการแต่งกายไม่ค่อยจะเหมาะสม เพราะฉะนั้นผมผมจะสรุปให้ฟังสั้นๆว่า โดยหลักจริงๆเนี่ย ตอนแรกเนี่ย สุภาพสตรี เขา ไม่ให้นุ่งกางเกงด้วยซ้ำไป แต่ตอนหลังเรา ไม่ให้นุ่งกางเกง ไม่ให้สวมเสื้อยืด นั่นทำไมสวมอ่ะ ใช่ไหม แต่ตอนหลังเราอนุโลม ว่าสุภาพสตรีนุ่งกางเกงได้ แต่ต้องเป็นกางเกงที่ ค่อนข้างจะสุภาพ แต่เราไม่ได้พูดว่าสั้นหรือยาวนะ เพราะฉะนั้นอันนี้
สั้นไม่ได้ สั้นไม่ได้
สั้นไม่ได้นะ แต่ว่าวันนี้เราไปว่าคุณรัชยาไม่ได้นะ ว่าเธอตั้งใจจะมาฟังแล้วบังคับให้เธอขึ้นมา แต่ผมว่าถึงเธอจะนุ่งกางเกงสั้นเนี่ย เสื้ออยู่ในกางเกงแล้วก็มีเข็มขัด ก็ดูแล้วสบายตานะ ดูแล้วไม่ถือว่า
เท่ด้วยฮะ
เนี่ย
เท่ด้วยครับ
แต่ผมอยากจะเตือนสุภาพสตรีท่านอื่นๆที่นั่งอยู่ในที่นี้นะ เขาบอกว่าลักษณะวิธีการแต่งกายเนี่ย เราเห็นคนอื่นแต่งกายแล้วดูสวยเนี่ย ห้ามลอกเลียนแบบ เพราะว่าเครื่องแต่งกายที่ดูดีสำหรับ คนนั้นเนี่ย สำหรับเรามันอาจจะไม่เข้ากัน เพราะหุ่นมันไม่เหมือนกัน อันนี้ก็